สวัสดีพวกเราทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ในเวลานี้นะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับการแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าวันละนิด และวันนี้ค่ะเราก็อยู่กันในหัวข้อทรงรักเราก่อน พระวจนะคำของพระเจ้าที่มาถึงเราทุกคนในวันนี้นะคะ ก็อยู่ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็ได้กล่าวเอาไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ
เรารักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน ถ้าใครกล่าวว่า ข้าพเจ้ารักพระเจ้า แต่ใจยังเกลียดชังพี่น้องของตน เขาเป็นคนพูดมุสา เพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่มองเห็นแล้ว จะรักพระเจ้าที่มองไม่เห็นไม่ได้ พระบัญญัตินี้เราได้มาจากพระองค์ คือให้คนที่รักพระเจ้านั้นรักพี่น้องของตนด้วย
หัวใจของคุณคิมและครอบครัวนะคะกำลังแตกสลายไปหลังจากที่สุนัขอันเป็นที่รักของพวกเขานั้นได้จากพวกเขาไปนะคะ และแล้วค่ะสามีของคุณคิมนะคะก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเขาต้องหาสุนัขตัวใหม่เพื่อที่จะมาเยียวยาหัวใจของพวกเขานะคะ เขาจึงเดินทางไปที่ศูนย์พักพิงสัตว์ในท้องถิ่นค่ะ และก็ได้พบกับมันนั่นก็คือสุนัขตัวน้อยๆนะคะที่อยู่ในกรง โดยมันก้มหัวของตัวมันลงแล้วก็หางก็กองเป็นกระจุกอยู่ระหว่างขา พวกเขารู้ได้ทันทีว่าสุนัขตัวนี้กำลังต้องการพวกเขาอยู่ และหลังจากนั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์ค่ะ พวกเขาก็ได้เห็นถึงพัฒนาการของสุนัขตัวนี้นะคะ ว่ามันก็ได้เปลี่ยนแปลงไป มันได้วิ่งเล่นมาทักทายพวกเขาและหางของมันก็ยกขึ้นสูง บวกกับการวิ่งไล่ลูกบอลอย่างไม่หยุดและมันกลายเป็นสุนัขที่มีความสุขที่สุดค่ะ หากความรักที่คุณคิมและสามีให้กับสุนัขตัวน้อยตัวนั้นทำให้ชีวิตของมันเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างสมบูรณ์ ความรักของพระเจ้าก็สามารถเปลี่ยนแปลงเราทุกคนได้มากกว่านั้น ดังที่พูดไว้ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบเก้าค่ะ ที่ได้กล่าวเอาไว้ว่าเราทั้งหลายรักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน เนื่องจากพระเจ้าทรงรักเราก่อน เราจึงสามารถทำสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้ เราสามารถเปลี่ยนความโกรธเป็นการให้อภัย เราสามารถเปลี่ยนจากการมีอคติเป็นการยอมรับคนหนึ่งคนได้ แน่นอนค่ะ ความรักของพระเจ้าย่อมเปลี่ยนแปลงเราทุกคนให้สามารถรักผู้อื่นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าที่จะหนุนใจและเสริมกำลังเราทุกคนในสัปดาห์นี้ให้เราจะมีความรักของพระเจ้าในการที่จะรักคนอื่นและให้อภัยคนอื่นเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงทำให้กับเรานะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ